สวัสดีค่ะช่องน้องเมจิลุยสวนค่ะ วันนี้อยู่ที่สวนมะม่วงนะคะ วันนี้เราทำการราดสารมะม่วงนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะ สารที่เราใช้นะคะ ใช้ประมาณครึ่งกระบวยนะคะเพื่อนๆ สารที่ใช้นะคะแพคโคบิวทาซอนค่ะ เป็นสารที่ยับยั้งการเจริญเติบโตในการแตกช่อของมะม่วงนะคะ เดี๋ยวเราใส่ไปแล้วนะคะ ครึ่งกระบวยนะคะ และก็ทำการคนนะคะ คนให้เนื้อละเอียดนะคะ ไม่เป็นก้อนนะคะ แล้วเราก็จะทำการราดที่รอบๆโคนต้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการราดกันเลยค่ะ นี่เป็นการราดสารนะคะ เพื่อทำมะม่วงนอกฤดูนะคะทำการราดรอบๆโคนต้นนะคะ ไม่ต้องชิดกกนะคะ ไม่ต้องให้โดนต้นมะม่วงนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อ1ต้นนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ลองทำตามคลิปนี้ดูนะคะ เผื่อรอบนี้เราจะได้ดึงช่อพร้อมกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ